สกรีนงานแก้ว 1 สีรอบใบ เน้นลายเส้นใช้เครื่องสกรีนรุ่นไหนดี เครื่องสกรีนที่เราจะแนะนำในคลิปนี้คือ เครื่องสกรีนสีทองระบบ 2 in 1 ทำงานได้ครอบคลุม รับงานได้หลากหลาย เป็นหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมและขายดีมาโดยตลอดเลยค่ะ จุดเด่นของเครื่องรุ่นนี้จะเป็นระบบเซอร์โวมอเตอร์ที่ตั้งค่าได้ละเอียดลดค่าความคลาดเคลื่อนไปได้อย่างมากทำให้สกรีนรวดเร็วแม่นยำขึ้นค่ะ ส่งผลให้ลายสกรีนมีความคมชัดดูพรีเมียมสุดๆ พร้อมแล้วมาดูขั้นตอนการทำงานกันเลยค่ะ โจทย์ของลูกค้าคือ ต้องการสกรีนแบรนด์โลโก้ลงบนแก้วพลาสติกเป็นลายโลโก้ที่เน้นเรียบง่าย สกรีนหนึ่งสี สกรีนลายรอบใบ และทางลูกค้าต้องการทำเวลาให้เร็ว เพื่อให้ได้ปริมาณตาม demand ของลูกค้า และเพื่อให้ทันต่อปริมาณความต้องการ จึงได้มีการใช้เครื่องอบลมร้อนเข้าช่วยทำให้จัดเก็บชิ้นงานที่สกรีนเสร็จได้ภายในไม่กี่วินาทีค่ะ คลิปนี้ทีมงานช่างNIJINก็ได้ทำการ test สกรีนชิ้นงานให้ลูกค้าก่อนส่งมอบเครื่องสกรีน อย่างที่เห็นเลยว่าการสกรีนในแต่ละชิ้นจะใช้เวลาไม่นาน สกรีนเสร็จหยิบออกและใส่ชิ้นงานใหม่เข้าไปได้เลย เมื่อสกรีนเสร็จไม่ต้องกังวลว่าชิ้นงานจะเลอะติดกัน เพราะว่ามีระบบอบลมร้อนเพื่อเร่งปฏิกิริยาให้หมึกสียึดจับกับพื้นผิวเร็วขึ้น และแห้งทันที พร้อมจัดส่งมอบได้เลยค่ะ และนี่ก็คือชิ้นงานที่สกรีนออกมาเรียบร้อยแล้ว เป็นงานแก้วพลาสติกที่สวยงามและน่าจดจำมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ท่านใดสนใจเครื่องสกรีนแต่ไม่มีความรู้ประสบการณ์มาก่อน ทักมาปรึกษาได้ที่ LINE @NIJINPROPAD หรือโทร 086 842 6859 ได้เลยค่ะ